อาชีพของคนเป็ดในจากเมื่อก่อนทำนาข้าวมาทำนากุ้ง นากุ้งล่มสลายก็กลับมา ทำอาชีพ เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในในในบ่อน้ำในบ่อกุ้งเก่าเนี่ยก็จะเลี้ยงปู ทะเล เลี้ยงปลาเก๋าปลากระพงรอบๆบ่อก็จะปลูก กล้วยปลูก ทุกอย่างที่ กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเหลือถึงจะขาย
คือถ้าพูดถึงชุมชนบ้านเป็ดในอาชีพหลักก็คือ ทำสวนผลไม้แต่ถามว่าอาชีพของคนชุมชนบ้านเป็ดในก็ไม่ใช่อาชีพเดียวในยามที่เรา ห่างจากสวนผลไม้ที่ว่า ในหน้าผลไม้นั้นว่างงานลงเราก็จะมาทำอาชีพในเรื่องของประมง แล้วก็อาชีพเพาะเลี้ยงซึ่งถามว่าชุมชนบ้านเป็ดในนั้นมันก็จะทำทั้งสามอาชีพรวมกันสมัยที่ผมยังเล็กๆอยู่เนี่ยคือทรัพยากรในพื้นที่ของชุมชนบ้านเป็ดในเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของป่าชายเลนหรือว่าพื้นที่ ทำนาข้าวนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเห็นชัดเนี่ยหลังจากสิบปีที่แล้วมาเนี่ยเรามองว่าความเปลี่ยนแปลงของชุมชนบ้านเป็ดในเนี่ยมีผลกระทบมาก
สาเหตุที่เราเลือกมาทำงานศึกษาวิจัยที่พื้นที่ตราดเนี่ยก็คือว่าพื้นที่ตราดเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะก็คือว่าเป็นลักษณะของอ่าวที่เป็นลักษณะกึ่งปิดกึ่งเปิดลักษณะนิเวศตรงนี้คือมันมีความหลากหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือประเด็นเรื่องของการปลูกป่าเพื่อซื้อขายเครดิตคาร์บอนเราก็เลยเลือกที่จะมาทำงานศึกษาร่วมกับชุมชนที่นี่เพื่อให้เขาได้ มีการทบทวนตัวเองว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงทีนี้ถ้า มันมีการดำเนินการเรื่องของการ ปลูกป่าเพื่อซื้อขายเครดิตคาร์บอนเนี่ยเราก็ต้องการที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยได้ได้รับข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์ว่าการดำเนินการแบบนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับผลกระทบที่เขาได้ได้ได้รับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเปล่าแล้วเขาจะมีข้อเสนอยังไงเราก็เลยเลือกที่จะมาทำงานศึกษาที่เป็ดในเนี่ยค่ะ ในการทำการวิจัยของเราเนี่ยจะไม่ได้ลงไปแบบว่าเก็บแบบสอบถามอะไรเหมือนงานวิจัยที่เป็นเชิงสถิติแต่ว่าเราจะใช้กระบวนการปรึกษาหารือซึ่งเราเน้นให้ทุกกลุ่ม ที่อยู่ในเป็ดในเนี่ยมาระดมความคิดเห็นรวมทั้งให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มผู้หญิงกลุ่มชาวประมงที่มีความเปราะบางแล้วก็กลุ่ม ชาวสวนได้มาร่วมแลกเปลี่ยนว่า สภาพอากาศในปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วมันมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่งานอาชีพ รวมทั้ง ต่อปัญหาสุขภาพของเขายังไงเนี่ยค่ะพอได้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีเก็บข้อมูลที่เฉพาะเป็นเหมือนกับกรณีศึกษาด้วยเพื่อที่จะใช้ข้อมูลมา มามาตรวจเช็คกันให้มันแบบ มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นโดยการคืนข้อมูลให้กับชุมชนเพื่อให้ชุมชนดูว่าข้อมูลที่เราทำการศึกษาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
ถ้าเรามองสภาพการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดวันหนึ่งเนี่ยบางครั้งมันเหมือนยังสามฤดูเลยซึ่งซึ่งเรามองแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสภาพแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยว ฝนตก ฝนแล้งลมมาซึ่งซึ่งเรามองว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันมีผลกระทบต่ออาชีพทุกอาชีพเลย
ฝนไม่ตกตามฤดูกาลอากาศมันเป็นเปลี่ยนแปลงความร้อนไม่ต้องพูดถึงขนาดฝนตกตกตากแดดนี่ผิวไหม้ว่างั้นเดี๋ยวนี้ หน้าหนาวก็บางวันก็ หนาวมาสิบวันห้าวันแล้วก็ร้อนเนี้ย บางทีก็มีฝนอีก
ฝนฝนตกก็เย็นอยู่พักหนึ่งแต่มันยังไงอะถึงฝนจะตกก็ยังเปิดพัดลมอยู่ดี มันก็ยังร้อนมันก็ยังมีความร้อน
ผมมีก็เลี้ยงปูเลี้ยงปูก็มีผลกระทบก็ทำให้น้ำร้อนปูเกิดการเสียหายบางทีก็นอนตายก็มีบางทีก็ลอกขาบไม่ออกก็ตายเพราะปูเขาต้องลอกขาบถึงเขาจะโตครับส่วนถ้าปลูกพืชหน้าดินอย่างเช่นปลูกแตงปลูกถั่วเนี่ยที่ผมปลูกเนี่ยจังหวะฝนแรงปุ๊บถั่วแตงที่กำลังจะโตขึ้นมาเนี่ยจะแห้งตายหน้าดินเลยหน้าดินจะเปื่อยเพราะความร้อนของหน้าดินเขาทนความร้อนไม่ได้
จากการศึกษาเนี่ยก็คือว่าอย่างชาวสวนเนี่ยค่ะอากาศมันมันร้อนขึ้นมันมีผลต่อการติดดอกออกผลรวมทั้งโรคแมลงที่มันเยอะขึ้นส่งผลกระทบต่อรายได้ของของเกษตรกรเนี่ยค่ะ ในส่วนของชาวประมงเนี่ยก็คือว่าอุณหภูมิน้ำทะเลที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อทำให้ หอยหรือว่าสัตว์น้ำที่อยู่บริเวณชายฝั่งเนี่ยหนีเข้าไปในบริเวณด้านทะเลที่ลึกขึ้นทำให้ ชาวประมงเรือเล็กเนี่ยซึ่งไม่สามารถออกไปทำประมงที่ไกลได้เนี่ยก็หาสัตว์น้ำได้ลดลงอันนี้เป็นเป็นปัจจัยทางอากาศเนาะ
มีผลทบเยอะเพราะว่าผลไม้ก็ออกไม่ตามต้องฤดูกาลคืออยากให้มันออกเดือนเนี้ย มันก็ไม่ออก ถ้าออกมาก็กระปิดกระปอยเงี้ยแล้วก็ผลผลิตมันก็ได้ไม่เต็มที่คือรายได้มันก็น้อยผลกระทบนะรายได้น้อยผลผลิต ไม่ตามตอนที่เราต้องการ สุขภาพก็ไม่ดีอากาศมันร้อนขนาดนี้
ทีนี้ในส่วนของมิติทางด้านสังคมอากาศที่ที่มันร้อนขึ้นเนี่ยมันมีผลเขาจะต้องมีการทำทำงานที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะทำให้เขามีรายได้มาทดแทนจากผลผลิตที่มันลดลงทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายเนี่ยจะต้องทำงานมากขึ้นซึ่งเวลาในการพักผ่อนหรือว่าสุขภาพเนี่ยก็แย่ลง การปรับตัวของชุมชนเนี่ยจะไม่ได้มีการวางแผนระยะยาวก็คือเป็นไปตามอัตโนมัติเขาก็จะทำอาชีพที่ มากกว่าหนึ่งอาชีพเนี่ยค่ะสองสามอาชีพเพื่อที่จะทำให้เขาแบบว่ามีมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
คือชาวสวนก็ถ้าเราพูดถึงตอนนี้นะครับเขาต้องลงทุนมากขึ้นอืม หนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรามีสระน้ำแค่แค่ลูกเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะ มีน้ำหล่อเลี้ยงได้ทั้งสวนแต่ตอนนี้นะครับเขาอาจจะต้องขยายสระเพิ่มขึ้นแต่ที่สำคัญก็คือต้องเจาะบ่อบาดาลเพื่อเอาน้ำมาเลี้ยงต้นไม้เพิ่มขึ้นฉะนั้นคือต้นทุนในการผลิตทั้งหมดนะครับ
ลดต้นทุนคือปุ๋ยก็ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเอง ทำปาล์มไอ้ปุ๋ยปาล์มหมักเองฉีดพ่น ทำแคลเซียมบอรอนเนี่ยก็ซื้อ ซื้อซื้อหัวเชื้อมาทำเองเนี่ยแล้วก็ น้ำยาจับใบเกี่ยวกับเรื่องสวนเนี่ยเราคือประหยัด save ต้นทุน
คือเมื่อก่อนนี้เรารายได้เราใช้ในสวนนี่พอ พอนะปีหนึ่ง พอแต่แต่แต่หลังๆสี่ห้าปีมาเนี้ยไม่พอ เราต้องหาหาหารายได้อย่างอื่นมามาเพิ่มก็ต้องเราก็ต้องไปเลี้ยงปูบ้างได้ปูบ้างแล้วก็มันเป็นคันนาอย่างเงี้ยเราก็ไปปลูกกล้วยบ้างเอากล้วยไปขายมาช่วยช่วยทูทูกันไปถูถูไถไถกันไป
จริงๆแล้วคนพ่อเลี้ยงในตอนนี้นะครับก็ บางรายนะครับ ก็เลิก เลิกเลิกไปเลยก็มีแล้วว่าคือลงทุนให้น้อยลงก็มีนะครับเพราะมันสาเหตุก็หนึ่งก็เรื่องของสภาพอากาศเพราะสภาพอากาศที่มัน มันไม่เอื้ออำนวยต่อเอ่อต่อพ่อเลี้ยงนะครับ เพราะบางช่วงเนี่ยครับอากาศมันร้อนจัดเนี่ยน้ำอุณหภูมิของน้ำที่อยู่ในบ่อเนี่ยมันสูงขึ้นมันทำให้ปลานั้นไม่สามารถเจริญเติบโตได้เท่าที่ควร
การจะปรับตัวให้ให้ดีขึ้นเนี่ยยังยังปรับไม่ถูกครับแค่แค่ว่าประคองตัวเองให้มีรายได้ยังพอได้อยู่ แล้วก็เราก็มาปรับตัวโดยที่เอาตัวที่ยังไม่แน่นๆเนี่ยยังยังขายไม่ได้แล้วเอามาใส่ตะกร้าเลี้ยงไว้ลอยไว้รอแน่นหนึ่งอาทิตย์เราก็ขายได้อีกก็รายได้ถ้าเปรียบเหมือนเมื่อก่อนยังไม่เท่าครับเมื่อก่อนเราดักรอบสิบลูกเราได้ลูกปูถึง เท่าตัวอย่างดักรอบสิบลูกเคยได้ลูกปูถึงยี่สิบตัวปัจจุบันนี้ได้ลูกปูแค่สี่ห้าตัวเนี่ยตรงนี้มันก็ตอบตอบได้ชัดแล้วว่ามันลดน้อยลง
เมื่อก่อนรับซื้อปูแสมคือรายได้มันดีมันง่ายไม่มีปัญหาอะไรหลังจากที่หมดปูแสมไปคือรายได้เราไม่พอใช้จ่ายก็เลยมาหันมาขายผลไม้แทนวิ่งขายตามบ้าน ก็เลยโอเคหน่อย ก็พอใช้จ่ายได้
สำหรับในยุคที่กรมทชเข้ามาถางป่าแล้วปลูกป่าเป็นไม้เชิงเดี่ยวในรุ่นนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายก็คือเรื่องของ แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นความหลากหลายทางระบบนิเวศของป่าชายเลนเวลาที่ ปูหรือหอย ต่างๆที่เวลาออกไข่ เขาก็จะไปอาศัย พื้นที่ตรงนี้เพื่อหลบซ่อนเพื่อให้เขาเติบโต พวกเรา <coughs> มีการต่อสู้ คุยกันเรื่องนี้ว่า ก่อนที่คุณจะเข้ามาเนี่ยทำไมคุณไม่ศึกษาเราไม่ปรึกษาหาพื้นที่ที่มันเหมาะสม เรามีการเรียกมาคุยกัน จนกระทั่งผลักดัน โครงการนี้ ออกไปได้ในพื้นที่แต่เขาก็ไปทำที่อื่นที่เป็นเครือข่ายเราเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมถือว่าการเข้ามาของของกรมณตอนนั้นเนี่ย สร้างความกระทบกับชุมชนเป็นอย่างมาก
คือคือตามกรมทรัพยากรนะครับเขาก็มองเรื่องของความเจริญเติบโตของต้นไม้ แต่ชุมชนเนี่ยมันต้องมองความหลากหลายของพันธุ์สัตว์น้ำ มองความหลากหลายของพันธุ์พืชนะครับเพราะว่าพันธุ์พืชมันก็มีส่วนสำคัญในการที่จะเลี้ยงดูทรัพยากรสัตว์น้ำ
ช่วงที่ว่าเขามาปรับปรุงเรื่องป่านะคือพอเขามาทำมาสางไปอ่ะพออีกสักไม่เท่าไรเลยป่าปูมันก็หายไปเลยคือมันไม่มีที่อยู่อาศัยไงทีนี้มันก็เลยคนที่ว่าไปหาหามาเนี่ยคือก็ต้องหยุด คือออกไปหาไม่คุ้ม เราก็เลยต้องหยุดไปด้วยคือเรามันน้อยเราตุนไว้มันก็ขาดทุน
ในช่วงประมาณปีห้าหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ทางกรมทรัพยากรทะเลชายฝั่งเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในการฟื้นฟูดูแลป่าชายเลนนะคะก็ลงเข้ามาทำงานร่วมกับชุมชนทีนี้ในมุมมองของนักวิชาการของกรมเนี่ยก็มองว่าการจะทำให้ป่าชายเลนสมบูรณ์ก็คือการมีต้นไม้ที่ยืนต้นก็ใช้วิธีการ ถางถางแล้วก็ปลูกต้นโกงกางลงไปชุมชนสังเกตได้ชัดเลยว่า ปูแสมปูดำหรือว่าหอยต่างๆเนี่ยมันหายไปเนื่องจากว่า ต้นไอ้พวกพืชอย่างเช่นปรงหญ้าหวายต่างๆที่เป็นแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งหลบภัยของปูและสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยมันถูกถางไปจนลงเตียนตรงนี้เนี่ยค่ะมันก็ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันก็คือว่า ระบบนิเวศมันถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อรายได้แล้วก็ความหลากหลายในในป่าชายเลนเนี่ยค่ะตอนนี้คือกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งเนี่ย มีระเบียบตัวหนึ่งที่เรียกว่าการทำป่าชายเลนสำหรับชุมชนหรือว่าโครงการป่าชายเลนสำหรับชุมชนซึ่งมีนโยบายที่อยากจะให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพของป่าชายเลนเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งว่า คนในเปรตในเนี่ยอยากจะ ทำโครงการนี้แล้วก็ใช้เป็นแปลงทดลองเพื่อที่จะมีการฟื้นฟูระบบนิเวศให้สัตว์น้ำกลับคืนมาค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกับทางหน่วยงานทีนี้ในตัวระเบียบของ การทำป่าชายเลนสำหรับชุมชนเนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่ ไม่ได้ ยังขาดไปก็คือประเด็นเรื่องของการรับรองสิทธิของชุมชนในการจัดการนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ชุมชนเนี่ยอยากจะพูดคุยเพื่อที่จะทำให้การที่ให้ชุมชนเข้ามามีสิทธิ์ในการวางแผนร่วมวางแผนร่วมตัดสินใจแล้วก็ร่วมใช้ประโยชน์และดูแลตรงนั้นมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นการ จะดำเนินการของคนในชุมชน
ถามว่ารัฐ เข้ามาทำงานร่วมกับเราแล้วเราจะเดินทาง ยังไง หนึ่ง คุณต้อง ให้สิทธิชุมชน ก่อนในเรื่องของการตัดสินใจเพราะว่า บริบทของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันคนในชุมชนก็คือปราชญ์ชาวบ้านที่เขาอยู่หากินหาอยู่หากินตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลาน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาเขารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน สอง ต้องมาทำ เหมือนข้อตกลงร่วมกันนะครับสามคุณต้องมาศึกษาก่อนว่า คุณทำแล้วชาวบ้านได้รับผลกระทบอะไร สี่ วิธีการของคุณชาวบ้านได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
ครับในความคิดของผมนะครับว่าทางรัฐบาลนะครับ ต้องมองชุมชนว่าจริงๆแล้วชุมชนไม่ได้ใช้ต้นไม้เป็นหลัก ชุมชนต้องอาศัยทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่ป่าเป็นหลักนะครับเพราะว่ารายได้ของชุมชนแหล่งอาหารของชุมชนเป็นอาชีพของชุมชนนั้นมันจะต้องใช้ทรัพยากรในในป่านะครับถ้าระบบนิเวศหรือว่าระบบพืชที่มันไม่สามารถจะครอบคลุมให้สัตว์น้ำได้อยู่ในพื้นที่ป่าอย่างอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันเป็นผลกระทบนโยบายของทางรัฐบาลก็ควรจะมองนะครับว่าเมื่อต้องการให้สภาพ ของชุมชนนั้นอยู่แบบ มั่นคงยั่งยืนนะครับมันก็ต้องมีความหลากหลายทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ชุมชนก็จะต้องมีเรื่องของอาหารมีเรื่องของรายได้นะครับเป็นเป็นตัวที่จะทำให้ชุมชนนั้นอยู่ได้ครับ
ก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยมาช่วยช่วยให้มันชัดเจนกับชุมชนอย่างภาครัฐจะมาทำอะไรในป่าชุมชนในชุมชนเนี่ยก็ขอให้ให้มาพูดคุยฟังเสียงของชาวบ้านว่าชาวบ้านต้องการแบบไหน
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าชุมชนเนี่ยพึ่งพิงทรัพยากรเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะตอบโจทย์เรื่องของผลกระทบที่จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าปัจจัยต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็คือการฟื้นฟูระบบนิเวศหลายๆคนรวมทั้งผู้นำในชุมชนบอกว่าความสมบูรณ์ของคนในชุมชนก็คือมีความหลากหลายของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์มีปริมาณที่เพียงพอในการบริโภคแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยมีมีศักยภาพในการรับมือแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์เรื่องของ ปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาได้อย่างเงี้ยค่ะข้อเสนอของคนชุมชนก็คือให้ชุมชนมีสิทธิ์ในการเข้ามาจัดการวางแผนการใช้ประโยชน์ป่าชายเลนแล้วก็ฟื้นฟูความหลากหลายของสัตว์น้ำพันธุ์พืชให้ระบบนิเวศมันกลับคืนมาเพื่อให้เขาได้มีแหล่งอาหารและแหล่งอาชีพที่มั่นคงอันนี้ก็คือเป็นข้อเสนอของคนในชุมชน